الله أكبر
คุณผู้ชมคะ ภารกิจบทบาทหน้าที่ของสำนักงานศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด คือการจัดและส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือขับเคลื่อนงานตามแผนพัฒนาการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ วันนี้เราจะพามาดูการขับเคลื่อนงานของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสกันค่ะ
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเป็นผู้แทนของกระทรวงศึกษาธิการในการทำงานเชิงบูรณาการในการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษาโดยเฉพาะในจังหวัดนราธิวาสจะมีการจัดการศึกษาใน 2 มิติ มิติด้านความมั่นคงและมิติเชิงพัฒนา เนื่องจากจังหวัดนราธิวาสเป็นพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดนราธิวาสมีสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการพื้นที่นวัตกรรมทั้งหมด 53 โรงเรียน ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักและมีเป้าหมายที่สำคัญตามมาตรา 5 ของพระราชบัญญัติการศึกษาพื้นที่นวัตกรรมพุทธศักราช 2562 โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาการคิดค้นนวัตกรรมการบริหารจัดการ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ และนวัตกรรมการนิเทศติดตามและประเมินผล ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 3 และจากหน่วยงานอื่นๆ โดยใช้ระบบกลไกกสจ.ในการขับเคลื่อนที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดทำหน้าที่เป็นประธาน และมีศึกษาธิการจังหวัดทำหน้าที่เป็นกรรมการและเลขานุการสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสเราพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นโซ่ข้อกลางในการประสานงานในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะด้านการศึกษาที่จะทำอย่างไรให้เด็กในจังหวัดนราธิวาสเป็นคนดีคนเก่ง สามารถใช้ชีวิตในสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างมีความสุขครับ
โรงเรียนบ้านกาเด็งอยู่ในพื้นที่ที่มีมุสลิม 100% นะคะ แล้วก็เราต้อง พัฒนาหลักสูตรของโรงเรียนบ้านกาเด็งเนี่ยให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่นะคะ เด็กนักเรียนส่วนใหญ่เป็นเด็กมุสลิม แล้วก็พูดภาษามาลายูนะคะ เราก็ต้องมาพัฒนาหลักสูตรที่เราส่งเสริมด้านภาษาไทยให้กับเขา ทีนี้ในการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยเราใช้การประสานงานความร่วมมือทั้งเขตพื้นที่ซึ่งเป็นศึกษานิเทศจากนราธิวาสเขต 3 นะคะ มาช่วยกันในการพัฒนาหลักสูตร คุณครูที่อยู่ในโรงเรียนก็ดี ผู้อำนวยการที่ รับผิดชอบเรื่องนี้ก็ดีนะคะ ได้เข้ามาร่วม การพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ โดยที่โครงสร้างเนี่ยเราต้องจัดให้โรงเรียนเนี่ยคิด school concept ออกมาว่าโรงเรียนต้องการพัฒนาหลักสูตรไปทิศทางใด แล้วในทิศทางนั้นน่ะเขาต้องการที่จะส่งเสริมให้นักเรียนจบไปแล้วเป็นอะไร มีลักษณะอย่างไร มีคุณลักษณะยังไง มีสมรรถนะอย่างไร มีทักษะอย่างไร โรงเรียนก็ต้องมาคิด school concept ออกมา แล้วก็สร้างเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราได้คุยกันทั้งศึกษานิเทศนะคะ ทั้งภาคีเครือข่ายทางการศึกษาของโรงเรียนที่นำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ขั้นแรกที่โรงเรียนสามารถนำมาจัดการเรียนรู้ให้เห็นว่าความรู้ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเป็นอย่างไร นักเรียนจะเกิดความรู้สึกรักและภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตัวเองค่ะ แล้วก็รู้ว่าภาษาที่เขาพูดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษามาลายู ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยก็ดี เขาก็มองว่าเป็นสิ่งที่เขาน่าจะสื่อสารได้มากกว่านี้ค่ะ
โรงเรียนบ้านกาเด็งสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 3 เป็นโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมนำร่องของจังหวัดนราธิวาส การบริหารจัดการการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านกาเด็ง เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยใช้รูปแบบ 4 ร่วมโมเดล สนอง School Concept และสนอง 3R8C กิจกรรมโครงการของโรงเรียนที่ได้ดำเนินการที่เป็น Best Practice ของโรงเรียนนั้นก็คือ อ่านเขียนคู่รู้ความหมาย ตลอดระยะเวลาที่ทางโรงเรียนบ้านกาเด็งได้ดำเนินการนะครับ ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการทำให้ผู้ปกครองชุมชนมีผลตอบรับกับโรงเรียนในทิศทางที่ดีนะครับจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น และผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาก็เพิ่มขึ้น คะแนน O-NET iNet NT และ RT ก็ติดบวกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคะแนน RT ของนักเรียนชั้นป .1 มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศครับ
และนี่ก็คือการบูรณาการการจัดการศึกษาระหว่างสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสกับสถานศึกษาในพื้นที่สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ